คันเว้าเรื่องเมนูส้มตำนะครับ ก็ต้องมีไก่ย่างพี่น้องครับ มาแซ่บๆ นำกันครับผม อื้อหือ ตำแบบแซ่บๆ เลยพี่น้อง อืม สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบกับขุนวาล พาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับ มาพี่น้องครับ มาแซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ครับ คันเว้าเรื่องเมนูส้มตำนะครับ ก็ต้องมีไก่ย่างพี่น้องครับ ได้มาสองไม้พี่น้องครับ แซ่บๆ นำกันเลยพี่น้องครับ มีไข่เค็มมาพร้อมพี่น้องครับ ผักก็จะมีกะหล่ำนะครับ แล้วก็มีผักคะชะอมนะครับ มานำนะพี่น้องนะ มาแซ่บๆ นำกันเลยพี่น้องครับ ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับผม ส้มตำต้องมีไก่ย่างพี่น้องครับ อื้อหือ ตำแบบแซ่บๆ เลยพี่น้อง ส้มตำไข่เค็มครับพี่น้อง อืม ตักคุยคำใหญ่ๆเลยพี่น้องครับผม อื้อหือ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตนะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ คลิปวิดีโอของขุนวาลนะครับ คอยเข้ามาสนับสนุนนะครับ กดไลค์นะครับ คอมเมนต์ ทักทายนะครับ เสมอมานะครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ ฝากคลิปวิดีโอใหม่ๆถัดไปของขุนวาลนำนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ถูกใจก็กดแชร์นะครับ เพื่อเติมกำลังใจนะครับ ให้ช่องของขุนวาลนะครับ สร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับถัดไปนะครับ ออกมาให้พี่ให้น้องนะครับ ได้รับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขุนวาลพาแซ่บขออนุญาตลาพาจากนะครับ พี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ มื้อนี้สวัสดีครับ